สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสอนการใช้ภาษาจีนนะคะ มีภาษาจีนง่ายๆนะคะ มาแนะนำนะคะให้ทุกคนได้ฝึกพูดภาษาจีนเกี่ยวกับเดือนทั้ง 12 เดือนของเรากันนะคะ ก่อนอื่นขอเริ่มที่ 6 เดือนแรกก่อนเลยนะคะ เดือนแรกนั่นก็คือ เดือนมกราคม เขาอ่านกันว่าอีเย่ อีกครั้งนะคะ อีเย่แปลว่า เดือนมกราคมค่ะ ต่อมา เดือนที่ 2 คือเดือนกุมภาพันธ์ ออกเสียงว่า เอ้อเย่ เอ้อเย่ แปลว่า เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนที่ 3 ค่ะ เดือนมีนาคมคือ ซานเย่ ซานเย่ นะคะ ก็แปลว่า เดือนมีนาคมค่ะ เดือนที่ 4 ค่ะ เดือนเมษายน ออกเสียงว่า ซื่อเย่ ซื่อเย่ ต่อไปค่ะ เดือน พฤษภาคมค่ะ ออกเสียงว่า อู่เย่ อู่เย่ แปลว่าเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ ออกเสียงว่าลี่เย่ ลี่เย่ เดือนมิถุนายนค่ะ อีกครั้งนะคะ คราวนี้เนี่ยขอออกเสียง รัวพร้อมกันทั้ง 6 เดือนเลยนะคะ เดือนมกราคมอีเย่ เดือนกุมภาพันธ์ เอ้ยเย่ เดือนมีนาคมซานเย่ เดือนเมษายน สือเย่ เดือนพฤษภาคม อู่เย่ เดือนมิถุนายน เรียกว่าเดือนลิ่วเย่นั่นเองนะคะ หลายคนคงจะจำกันได้แล้วนะคะ ลองไปทบทวนกันดูอีกทีนะคะ เดือนมีทั้งหมด 12 เดือน แต่ขอเอามาให้ทุกๆคนได้จำก่อนครึ่งปีแรกก่อนละกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรบกวนช่วยกดหัวใจนะคะ กดติดตามหรือกดแชร์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน。